สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย vip นะครับฮานอย vip จะก็คือหวยเวียดนามนะครับ vip นะครับของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จะออกทุกๆวันนะครับหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ วันละสี่คลิปนะครับอ่า จะขอชี้แจงให้ท่านทราบด้วยนะครับ ว่าฮานอยเฉพาะกิจ สี่โมงเย็นลงให้แล้วนะวันนี้นะ ฮานอย พิเศษห้าโมงเย็นลงให้แล้วอ่าฮานอยปกติ หกโมงเย็นลงให้แล้วอืมอันนี้คือฮานอย vip นะครับหนึ่งทุ่มนะกำลังจะลงให้นะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ ถ้าเกิดใครกลัวพลาดนะอ่าใครไม่กลัวพลาดก็ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่อง vip tammada ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะ ไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ แนวทางก็จะมาวางตามนี้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านจดเอาทุกตัวนะ จดเอาทุกตัวนะครับ จดเอาทุกตัวเลยครับ อ่า พิจารณาเลย อ่า ครับ ตามนี้เลยนะครับ จดเอานะครับ ครบนะ อ่า เมื่อวานนี้ออกหกหนึ่งกับเก้าศูนย์เด้งเลยนะครับ มาหมดเลย มาทั้งหนึ่งมาทั้งศูนย์นะครับ ให้ไป ศูนย์หนึ่งสองนะครับ มาหนึ่งกับศูนย์นะครับ เด้งเด้งนะครับ ขอให้เดินดีแบบเมื่อวานนี้นะวันนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับอืม